สิบเจ็ดบาทนะของดีราคาแพงหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อผมว่าเป็นหุ้นหนึ่งที่ พี อี โหดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคุยกันไปพอสมควรนะครั้งนั้นก็เราก็เชื่อยังเชื่อว่า งบไตรมาสหนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในสองหุ้นนะครับของกลุ่มค้าปลีกที่ออกมาดี
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ซี พี โอ ก็คือ Global นะครับแล้วถ้าเราดูเป็นที่การเคลื่อนไหวในวันนี้เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้มันลงมาถึง
ค่ะ
สิบห้าบาทเจ็ดสิบ แล้วก็มีการไล่กลับขึ้นมานะครับด้วยวอลลุ่มที่ค่อนข้างแน่นเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างสบายใจนะครับว่า สิบเจ็ด บาทคงคงคงเดี๋ยวก็คงขึ้นไปอีกแล้วนะครับไม่น่ามีอะไรนะครับ
ค่ะค่ะ global เนาะอืมนักทุนถามนะเนาะ
ครับ ก็วันนี้มันมีสัญญาณการการคืนไล่คืนที่ค่อนข้างดีนะครับแน่นมากเพราะว่า
ไม่ได้ยินอ่ะปิงไม่ได้ยิน
มัน เอ่อคือ global เนี่ยวันนี้มันมีการไล่จับ เพราะวอลลุ่มที่ที่ที่ดันขึ้นมาได้ค่อนข้างดีผมมองว่าแน่นมาก
ค่ะ
ดูจากวันสองวันก่อนเนี่ยที่วอลลุ่มมันหายไปแล้วก็ซึมลงมาวันนี้สวนขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็สิบเจ็ดบาทน่าจะกลับขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ อ่ะลุ้นต่อไปนะจ๊ะแล้วถ้า
ครับ
ติดสิบเจ็ดบาทถึงสิบเจ็ดบาทขายทิ้งเลยหรือเปล่า
คงไม่ครับที่ผมยังเป้าหมายเดิมครับอยากขายที่บริเวณสิบแปดบาทนะครับ
เท่าไหร่นะ
สิบแปดบาทครับที่
สิบเก้าบาทเหรอ
สิบแปด
สิบแปด
แปดก็สิบแปดห้าสิบเป้าหมายเดิมครับ
ค่ะค่ะอ่ะ ค่ะก็คงไม่มีอะไรตลาดก็ขึ้นมาแล้วนะคะปิงคะ
ครับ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 
ของปิงเต็มที่หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ใช่ไหมคะของเคเซก
คือปีนี้ปีนี้เราก็คงเป้าหมาย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับที่เชื่อว่ายังไงก็คงไม่มีได้ปรับเพิ่มขึ้นหรอกครับมีแต่จะเสี่ยงปรับลดลง
ค่ะค่ะ
ครับ
ปิงเสียงปิงอยู่ที่ไหนของประเทศไทยคะ
ฮัลโหลครับครับ
นี่ทำไมพี่ม่อนหูตึงจังเลยเดี๋ยวนี้
ฮัลโหล
เออตึงตึง
วันนี้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะ ไอ วี แอล ล่ะคะปิงคะ
ไอ้ยอถือต่อครับวันนี้ผมเลือกเป็นท็อปพิกของกสิกรนะครับก็เราเพิ่งมีการปรับมูลค่าพื้นฐานขึ้นมานะครับที่เป็น
เท่าไหร่เท่าไหร่ให้ถือไปไหน
สี่สิบสี่บาทได้
หูจริงเหรอ
ก็ถือต่อก็สี่สิบสี่ผมไม่แน่ใจสี่สองหรือสี่สี่แต่ว่าสี่สิบอัพแน่นอนนะครับก็ ถือต่อนะครับพี่
สี่สิบสี่บาทเหรอ
ครับครับ
โห ไอ วี แอล นะคะ
คือ เอ่อที่สำคัญมันอยู่ที่ว่าคืนนี้มันจะมีเรื่องของการเปิดแผนและภาษีครั้งใหญ่ของตัวครับ ซึ่ง ไอ บี แอล ได้ประโยชน์เต็มๆอยู่แล้วนะครับทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาปรับภาษีลดลงเลยทำให้กำไร ไอ บี แอล เพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องหนึ่งว่าในช่วงครึ่งปีหลังของ
จ้า
ไอ บี แอล เนี่ยมันจะมี โรงที่วัดต้นดำนะครับแล้วก็ก็มีการเปิดขึ้นมาแล้วก็ยังมีพวกโรงแคคเกอร์อื่นๆอีกเพราะฉะนั้นผมคิดว่ากำไรในช่วงครึ่งปีหลังก็จะดีต่อเนื่องไปด้วย ก็ถือต่อนะครับไม่มีประโยชน์อันใดที่เราจะต้องไปปล่อยมันนะครับ
ได้ปิงลองไปถามพี่หนุ่มไม้ฟ้าสิ แกบอกว่าเครื่องมือแกให้พี่เมื่อวาน ไอ วี แอล ไปพี่ม่อน โอ้โหมาอย่างแรงเลย
ครับครับ ครับครับ
อ่ะได้ค่ะ พี่ปิง อ่ะไปเหอะไปทำอะไรก็ไปเหอะ เสียงไม่ชัดเลยน้อง
ครับครับ
ขอบพระคุณนะ
ครับ ครับครับครับ
อ่ะอ่ะปิงยังติดธุระเสียงขลุกขลักขลุกขลักนะคะปิงบอกแล้วนะคะ global นะคะ ให้รอไปใครที่ติด สิบเจ็ด บาทนะคะ น่าจะได้เห็น สิบแปด บาทจ้า ส่วน ไอ วี แอล ทางด้าน เค เซก ปรับราคาพื้นฐานใหม่ที่ระดับราคา สี่สิบสี่ บาทแล้วนะคะสำหรับหุ้น ไอ วี แอล นะคะ นักลงทุนที่ได้ติดตามนะคะ นักลงทุนสามารถไปดูได้นะคะ ใน Facebook รายการที่พี่ม่อนปักหมุดไว้ข้างบนนะคะ ทางด้านจอมยุทธไหมฟ้าหรือว่าคุณหนุ่มไหมฟ้าได้อธิบายว่าหุ้นที่ต้องขึ้นในรอบนี้มีตัวไหนบ้างนะคะ ก็ไปดูนะว่าเป็น